ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ สามกุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็เปิดโรงทานที่วัดอัมพวันนะครับ ตามสัจจะเดือนผมจะทำครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศนะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับ อ่าเนี่ยครับ กับกล้องก่อนเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ถวายภัตตาหารเพลอยู่แล้วบนหอฉันนั่นนะครับ นี่ มีมาจำหน่ายหวยด้วย <laughs> เนี่ยนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นช่วงบ่ายนะ ก็จะมี ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนะครับ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศ วันนี้อากาศจะอึมครึมนิดนึงนะครับ ค่อนข้างจะอึมครึมเลยนะครับ เหมือนฝนจะตกก็ไม่ตกนะ ภายในวัดอัมพวันนี่ที่สิงห์บุรีนี่ใครว่างก็เรียนเชิญได้นะฮะ ผมจะมาเดือนละครั้งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่ระยะยาวนะ ระยะยาวหมายความว่าเจ็ดวันนะครับ ปกติจะมาวันศุกร์กันที่ผมสังเกตนะ จะพาไปดูนะครับ ก็สองอย่างเลยวันนี้นะครับ ทั้งถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วก็เปิดโรงทานนะครับ ช่วงบ่ายจะไปวัดถ้ำตะโกนะนำข้าวสารไปมอบให้กับเด็กอีกหนึ่งร้อยห้าสิบถุงนะครับ นี่ดูบรรยากาศนะครับ บวชเนคขมะคือปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาวนะครับ สมัยก่อนผมจะมาที่นี่บ่อยเหมือนกัน แต่ผมส่วนใหญ่เนี่ยตอนนั้นจะมาตอนทุกข์ใจอะนะ <laughs> ไม่ไม่ค่อยได้มาตอนมีความสุขหรอก ตอนมีความทุกข์ก็จะมาหันหน้าเข้าตรงนี้นะครับ แล้วปฏิบัติธรรม สมัยก่อนผมไม่มีเงินไง ก็จะมาที่นี่แล้วก็ไม่มีเงินติดตัวอะไรมามากมายนะครับ มาได้ที่นี่แหละ ที่มาพักเขาเรียกว่ามาบวชใจแล้วกัน บวชใจบวชกายนะครับอพอ พอเรามีผมก็ตั้งสัจจะว่าผมจะมาทุกเดือนนะครับ มาเป็นเจ้าภาพนะครับในการถวายภัตตาหารเพลแล้วก็มาเปิดโรงทานนะครับ ที่นี่ ฟรีหมดเลยนะครับ ใครมานะครับ ฟรีกับหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้ ก็เป็นครั้งที่เท่าไหร่จำไม่ได้อะฮะ ปีที่สี่ปีที่ห้าแล้วมั้งครับ อ่าเนี่ยจะมีโรงทานอยู่นะครับ พระสงฆ์ท่านก็ ฉันภัตตาหารเพลอยู่นะครับ เดี๋ยวพอเที่ยงผมก็จะออกเดินทางไปอีกที่หนึ่งนะครับ เนี่ยการเปิดโรงทานนะฮะก็คือได้ทั้งหลายอย่างเลย ได้ทั้งพระภิกษุสงฆ์ที่ได้ฉันภัตตาหารนะครับ ได้แก่ประชาชน เดี๋ยวพาไปดูนะครับ ได้แก่ประชาชนที่มาทำบุญไหว้พระ แล้วก็ได้แก่ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมนะครับ ครบเลยนะครับ แล้วก็คนที่ขาดแคลนเขาก็จะมาเอาข้าวที่นี่นะ ขาดแคลนยากไร้เขาก็มามีนะ มาเอาไป แบ่งปันกันนะครับ เนี่ยนี่คือโรงทานนะ โรงทาน เนี่ย ที่ผมทำบุญกันหรือใครที่มาทำบุญก็เนี่ยก็จะมาได้อยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้คนก็กลางๆไม่เยอะไม่น้อยนะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ที่ติดตามผมมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง บุญนำพาวาสนานำส่งนะครับ จากผมบอยเศรษฐีนคราช เดือนหน้า มีนาคมน่าจะเป็นประมาณกลางเดือนนะครับ ที่นี่เดี๋ยวแจ้งวันกำหนดให้อนุโมทนาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งสาธุสาธุสาธุครับ สวัสดีครับ